สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาแพ็คพัสดุส่งวันวันวันศุกร์นะคะที่ ยี่สิบสี่ นะ ก็มาดูกล่องแรกนะคะ จะเป็นของคุณวราวราการ จังหวัดน่านนะคะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส โอ้ของที่สั่งนะคะ จะเป็นโรตีโทสหนึ่งค่ะ แล้วก็ของแถมนะคะ กล่องต่อมาจะเป็นของคุณนิชกุลจังหวัดร้อยเอ็ดส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ของที่สั่งจะเป็นสบู่โฮยอนแล้วก็เจลแก้มนะคะ กล่องต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นของคุณ บุญทริกอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ จังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็ของที่สั่งนะคะ จะมีสตอร้อยห้าสิบกับ ครีมพับนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้แปะตรงนี้ให้นะคะ เดี๋ยวไปแปะให้ อันนี้จะเป็นของคุณปณิตาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ จะเป็นชูครีมหนึ่งนะคะเอ้ยยำโรสีวานิลาค่ะ ก็จะเป็นของคุณมาร์กนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ยังไม่ได้แปะให้นะ แต่ว่าอันนี้ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ก็จะเป็นแอนจี้โลบนะคะ สีส้ม อันนี้จะเป็นของคุณจุธาพรจังหวัดกรุงเทพส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ จะเป็นมินิสองโหลนะคะ ของคุณทิตายา ทิยาดา จังหวัดชุมพรนะคะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ของที่สั่งจะเป็นมะม่วงสองนะคะ แล้วก็มินิหนึ่งของแถม อันนี้จะเป็นของคุณกนกพรจังหวัดกรุงเทพส่งแบบรทบค่ะ จะเป็นพีชสีทองนะคะ มัดเมลโล่ แล้วก็จะเป็นมินิบันกูเดทามะ อันนี้จะเป็นของคุณวันชนกจังหวัดพัทลุง ส่งแบบรทบนะคะ ก็จะเป็นมินิมินิโหลหนึ่งแล้วก็เป็นไอติมสามชิ้นค่ะ ต่อมา อันนี้เป็นของคุณพิตากร พิตาพรจังหวัดกรุงเทพส่งแบบรทบค่ะ จะเป็นมะม่วงนะคะ แฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วก็บันเป็ดนะคะ เป็นมัดเมลโล่ค่ะ อันนี้เป็นของคุณ ทิพวรรณจังหวัดอยุธยาส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ จะเป็นยำโลสีเขียว ของคุณปัทมะ ปัทมวันนะคะพี่ขอโทษด้วยนะ จังหวัดกาฬสินธุ์ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ จะเป็น ยำโลสีเขียวนะคะ แล้วก็ปังเนยสอง อันนี้จะเป็นของคุณยศพลนะคะ จังหวัดน่านส่งแบบ อี เอ็ม เอส จะเป็น ยำโลทั้งสองสีเลยนะคะ แล้วก็ของแถมค่ะ อันนี้จะเป็นของยังไม่ให้ชื่อที่อยู่นะคะ ส่งแบบรทบค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าโฮโลแกรมห้าสิบบาทค่ะ ยังมีของอยู่นะคะ สั่งได้ตลอด อันนี้เป็นของคุณยานิสาจังหวัดมหาสารคามส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ จะเป็นไอติมโคนช็อกโกแลตนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของคุณนายาดาจังหวัดตรังนะคะ ส่งแบบรทบค่ะ จะเป็นพีชร้อยสองชิ้นนะคะ แล้วก็ เป็นมินิสอง ยี่สิบห้าสองนะคะ แล้วก็ของแถม อันนี้จะเป็นของคุณจีรวรรณจังหวัดหนองคายนะคะ ส่งแบบรทบค่ะ ก็จะเป็นมินินะคะหนึ่งโหลนะ นะคะ แล้วก็ของแถม ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นของคุณพรนิพาจังหวัดนครสวรรค์ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ จะเป็นซาลาเปาหน้าตลกนะคะหนึ่งชิ้น พีชสีเงินค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะสามชิ้น มินิ มินิสองนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นของคุณ คุณอภิญญาจังหวัดภูเก็ตส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ของที่สั่งนะคะจะเป็นปากกาพัดสามชิ้นค่ะ กระเป๋าโฮโลแกรมสีเงินกับสีทอง กระเป๋าใส่เหรียญนะคะ สามชิ้น แล้วก็เป็นโปเกมอนหนึ่งนะคะ เจลแก้มสองชิ้นนะคะ สีชมพูกับสีแดง แล้วก็จะเป็นลิปคิตตี้หนึ่งค่ะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นของคุณกำพลจังหวัดชลบุรีส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ของที่สั่งจะเป็น honey toast นะคะ โฟกัสหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์ค่ะคิตตี้หนึ่งนะคะ ปังยาวอุยชนกล้อง ปังยาวหนึ่งค่ะ ตั้งไว้แบบนี้แล้วกัน นะคะ แล้วก็จะเป็นพริก ผักกาดใช่ไหม ขวดนมนะคะเก้าสิบบาทสองชิ้น หกสิบบาทหนึ่งชิ้นค่ะ ถั่วนะคะ เมลอนบัน โบค่ะคิตตี้แอปเปิลนะ จะเป็น ครีมพับสีเหลืองนะคะ จัมโบ้บัน แล้วก็จะเป็นจัมโบ้บันมีหูค่ะ ลืม เดี๋ยวใส่ของแถมไปให้ค่ะ อันนี้เป็นของคุณ คุณดาวเรืองจังหวัดกรุงเทพส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ของที่สั่งนะคะจะเป็นปังแผ่น หน้าซาริโอ ข้าวโพดฝัก พริกนะคะ พริก มะม่วงค่ะ ปังหนอน เอ้ย ปังเนยสด โบนะคะ ปลาไทยากิ สองชิ้น เป็นมินิพีชนะคะ เฮดบัน มีเดียมค่ะ แพนด้าบัน เป็น เอ่อ ปังปอนคุมะ พีชสีทอง แตงโมนะคะ แก้วมังกร ฮันนี่โทสค่ะ ครีมพับโอ๊ย ปังปอน สีชมพู สีส้ม หน้าอีโมจิ พีชร้อยห้าสิบ สีแดง แอนิมอลบันมีหู เป็นบอลบีบสีฟ้ากับสีชมพู ซาลาเปา และมีเดียมนะคะ โมนี้หนึ่ง ก็เป็นพีชสีชมพูอ่อนกับพีชสีชมพูเข้มค่ะ ก็จะเป็นของแถมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนมากๆค่ะ จะส่งให้ภายในวันพรุ่งนี้